Nonny.com
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบช่อง Nonny.com มันอีกแล้วนะคะทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมใส่แว่นก็คือจริงๆแล้วนะคะเราสายตาสั้นนะคะ75นะก็เลยต้องใส่แว่นแต่แบบใส่อาจจะใส่เฉพาะตอนเรียนอะไรแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็เล่น iPad นะคะแล้วก็มองกระดานเริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วแล้วแบบยุคนี้ก็ต้องแบบว่า ทำงานในคอมในโทรศัพท์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วแว่นตัวนี้มันเป็นแค่แบบแว่นสายตาเฉยๆแล้วมันแบบไม่ได้กรองแสงอะไรแบบนี้เราก็เลยจะไปวัดค่าสายตาใหม่นะคะว่าแบบสายตาสั้นมากขึ้นไหมนะคะแล้วก็จะไปเลือกแว่นที่มันแบบว่าช่วยกรองแสงด้วยนะคะเพราะว่าแบบเราก็ใช้ในการทำงานอะไรแบบนี้ด้วยนะคะซึ่งกรอบแว่นอันเก่ามันก็จะดูความแบบเด็กๆนิดนึงอะทุกคนแล้วก็เลยจะไปเลือกกรอบแว่นใหม่กันด้วยนะคะแต่ว่าขอให้ค่าสายตาไม่เพิ่มขึ้นนะวันนี้นะคะเราก็เลยจะไปตัดแว่นอันใหม่กันนะคะที่ร้านหอแว่นนะคะแล้วเราก็จะไปบล็อกให้ดูด้วยนะคะว่าขั้นตอนการแบบว่าวัดค่าสายตาเป็นยังไงเผื่อแบบใครที่แบบสงสัยว่าตัวเองสายตาสั้นอยู่หรือเปล่าจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าเจ็บหรือว่าแบบน่ากลัวไหมก็เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ ติ้งตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านหอแว่นนะคะสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะนี่ทางร้านนะคะเขาก็จะมีมาตรการป้องกันโควิดนะคะ 362นะคะเข้าได้นี่เลยแล้วก็กดเช็คอินร้านค่ะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปภายในร้านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้หนูอยากมาเลือกเลนส์แล้วก็กรอบแว่นใหม่อะค่ะเพราะว่าแว่นตาเก่าหนูใช้มาแบบ2ปีแล้วอะค่ะแล้วช่วงนี้หนูก็เปิดเทอมแล้วรู้สึกว่าแบบใช้สายตาแบบเยอะมากเลยค่ะทั้งแบบเล่น iPad เรียนหนังสือแล้วก็มีอ่านหนังสืออีกอะค่ะก็เลยอยากให้พี่ช่วยแนะนำเลนส์ที่แบบว่าจะเหมาะกับการใช้ชีวิตของหนูหน่อยอะค่ะเพราะว่าเลนส์เก่าหนูเหมือนไม่ได้ช่วยลดแสงสีฟ้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าแบบตาล้าเวลาอ่านหนังสือค่ะพี่เขานะคะแนะนำเป็นเลนส์ตัวนี้เลยเป็นเลนส์ Zeen นะคะที่แบบเหมาะกับการใช้ชีวิตของเรามากๆเลยนะคะเนื่องจากมันจะช่วยลดอาการเพ่งของดวงตาด้วยแบบเวลาเราอ่านหนังสือนานๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อตาล้านะแต่ว่าเลนส์ตัวนี้นะคะจะช่วยลดอาการเครียดของกล้ามเนื้อตานะคะแล้วก็บริเวณรอบๆด้วยซึ่งแบบเหมาะมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นเลนส์ที่แบบถนอมสายตาอย่างแท้ true มากๆเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครแบบกังวลเรื่องแสงสีฟ้าอย่างเงี้ยเรามีของเล่นมานะคะเราสามารถเพิ่ม option กันแสงสีฟ้าได้ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนเนาะอันนี้จะเป็นเลนส์ปกตินะคะที่ไม่กันแสงสีฟ้านะคะเห็นไหมทุกคนคือแสงที่มันมาจาก iPad หรือแบบการเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันก็จะทะลุเข้าตาเราเลยนะคะแบบนี้ส่วนตัวเลนส์ที่แบบกันแสงสีฟ้านะคะทุกคนดูดิกันเหมือนแบบเป็นเกราะป้องกันดวงตา ไม่เห็นทะลุลงไปเลยนะคะเห็นไหม นี่เลยก็จะช่วยถนอมสายตาเรามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปวัดค่าสายตากันนะคะว่าจะสั้นมากขึ้นไหมหรือว่าแบบจะเท่าเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องวัดค่าสายตากันนะคะตื่นเต้นนะทุกคนแบบไม่ได้วัดมานานมากบรรยากาศแบบนี้คือแบบ2ปีที่แล้วนะคะตอนวัดค่าสายตา หวังว่าจะไม่สั้นนะ
ตอนรอห้องพักที่
เสร็จแล้วเห็นรูปข้างในด้วยทุกคน <laughs> ก็ถ้าใครมีปัญหาแบบมองกระดานไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยก็ลองมาวัดค่าสายตากันได้นะคะ 9 3 7 5 4 5 3 9 4 8
ตรงนี้ชัดขึ้นไหม
ชัดค่ะ มัวอยู่มัว
นะคะ
ชัดค่ะ
เสร็จแล้วลองเดิน
รู้สึกโลกชัดมาก อันนี้มาลองเดินดูภายในร้านนะคะหลังจากที่แบบใส่เลนส์นะก่อนหน้านี้ก็รู้สึกแบบมัวมัวถ้าสมมติว่ามองไกลก็จะรู้สึกมัวมัวนะคะแต่ตอนเนี้ยพอใส่แว่นแล้วรู้สึกแบบโลกสดใสมากมองเห็นแบบไกลถึงนู่นเลย ก็พี่เขานะคะให้แบบลองดูพื้นลองแบบถอดและใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าละเอียดมากๆเลยนะคะแต่ละข้างเนาะอันนี้โอเคแล้วค่ะ รู้สึกแบบเป็นเด็กเนิร์ดมากอะใส่แว่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวขั้นตอนต่อมานะคะเราจะไปเลือกกรอบแว่นกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะตอนนี้เราก็วัดค่าสายตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสรุปว่า75ทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะคะก็โชคดีไปแต่ว่าเลนส์ที่เราเลือกนะคะจะเป็นเลนส์ Zeen ซึ่งช่วยกรองแสงสีฟ้าด้วยนะคะแล้วก็จะต้องรอโรงงานผลิตแบบเฉพาะของเราโดยพิเศษเลยนะคะตอนนี้เราก็จะมาเลือกกรอบแว่นกันดีกว่าอันไหนที่แบบเหมาะกับหน้าเรานะคะเราไปดูกันค่ะเราก็มาเลือกกรอบแว่นนะคะทุกคนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นแบบสีทองนะคะมนๆนิดนึงอะเข้าไหมหรือว่าเป็นอันนี้เป็นสีเงินนะคะ เป็นไงทุกคนคือใบหน้าเรานะคะจะเป็นทรงแบบรูปไข่นะคะก็จะใส่ได้แบบทุกแนวเลยเนาะ นี่เลย กรอบแว่นมีเยอะมากนะคะเลือกไม่ถูกอ่ะทุกคน
1 hour later.
คนที่แบบสายตาสั้นนะคะพอใส่แว่นแล้วรู้สึกแบบโลกสดใสมากจริงๆอ่ะ เมื่อกี้คือวัดอะไรอะคะ
มาวัดจุดกึ่งกลางตาดำ
อ๋อละ
ระยะห่าง
เมื่อกี้คือวัดระยะห่างจุดกึ่งกลางตาดำนะคะแบบละเอียดมากอะทุกคน เสร็จแล้วนะคะนี่เลย อยากได้แว่นใหม่แล้วอะ
2 weeks later.
<laughs> วันนี้นะคะเราก็มารับแว่นกันหลังจากที่รอมา2 อาทิตย์นะคะก็แบบตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
น้องนนนี่นะ
ใช่ค่ะ
นี่ลองสวมดูก่อนนะคะ
ค่ะ
ต้องใส่สองมือนะ
นี่เดี๋ยวเราไปส่องกระจกกันนะคะนี่ทุกคนมันเข้ามากเลยอะวันนี้ก็ใส่เสื้อสีดำนะคะใส่แว่นกรอบแว่นก็มีความแบบน้ำเงินเข้มนิดนึงพอมองแล้วรู้สึกว่าชัดมากๆนะคะใช่แล้วก็ไม่ปวดตาด้วย เราก็มารับแว่นตาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใส่อยู่นี่เป็นไงบ้างทุกคนหน้าเรามีความแบบเด็กเนิร์ดขึ้นไหมตัวเลนส์นะคะ จะเป็นเลนส์ Zeen นะคะ ที่ช่วยป้องกันตาล้าด้วยนะคะ พี่เขาบอกมาแบบว่าเวลาเราอ่านหนังสือหรือว่าเล่นคอมหรือว่าแบบตัดต่องานเล่น iPad อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราแบบไม่ต้องเพ่งมากจนเกินไปนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใช้ที่โรงเรียนด้วยนะคะว่าแบบมองกระดานไม่ค่อยเห็นแต่ตอนนี้ใส่แล้วแบบเห็นแบบชัดแจ๋วมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเอาไปทดลองใช้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวผลเป็นไงจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะรอติดตามกันนะคะ
2 weeks later.
สวัสดีค่ะทุกคนก็ผ่านมาแล้วนะคะ เป็นเวลา 2 อาทิตย์ด้วยกันนะคะ ที่เราได้ไปลองใช้แว่นตาอันใหม่ของเรามานะคะ นี่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะคะ นี่มีถุงด้วยนะคะจะหอแว่นเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นทรงแว่นของเรานะคะ เป็นทรงคล้ายๆแบบหยดน้ำแล้วก็เป็นทรงกลมด้วยเนาะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ใส่แล้วก็จะมีความเด็กเนิร์ดนิดนึงนะคะ เป็นไงเข้ากับหน้าเราไหมเป็นไงบ้างทุกคน ก็เราสายตาสั้น 75 นะคะ ทั้งสองข้างเลยเนาะ เพราะว่าแว่นเก่าเราก็สั้น 75 นะ พอมาวัดใหม่ก็ 75 เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังรอดไปที่ไม่สั้นมากกว่าเดิมนะคะ ซึ่งปกติทุกคนอาจจะเห็นแบบเราไม่ค่อยใส่แว่นใช่ไหม เราจะใส่เฉพาะแค่ตอนเรียนนะคะ ตอนมองกระดาน เนื่องจากพอเราใส่ไปนานๆแล้วมันปวดตานะคะ แว่นเก่าของเราเนาะ แต่พอได้มาเป็นตัวใหม่นะคะ นี่เป็นเลนส์ Zeen นะคะ ซึ่งมันก็จะช่วยลดอาการเพ่งของดวงตานะคะ ลดอาการตาล้าด้วยเนาะ เนื่องจากแบบเวลาเราจ้องอะไรนานๆอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกปวดตาใช่ไหม แต่พอเราได้ลองแว่นใหม่อันเนี้ยรู้สึกว่าจ้องแล้วมันไม่ปวดตาเลยนะคะ สามารถมองอะไรได้แบบนานๆ เพ่งได้นานๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่บ่อยขึ้นมาเนาะ เราก็จะใส่ตอนเรียนนะคะ ใส่ตอนตัดต่อคลิปวิดีโอ ใส่ตอนเล่นโทรศัพท์ ใส่ตอนอ่านหนังสืออย่างเงี้ย ทุกคนน่าจะเห็นแบบว่าตอนที่เราไปตัดแว่นมาใช่ไหมคือพี่เขาวัดหลายอย่างมาก ทั้งแบบว่าลองใส่แว่นแล้วก็จุดนะคะว่าเวลามองตรงมองข้างอะไรแบบเนี้ยเราสายตาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามันสั่งตัดพิเศษเฉพาะบุคคลเลยนะคะ มีแค่เราคนเดียวเท่านั้นที่มองแล้วก็จะรู้สึกชัด <laughs> นะคะ เราก็ได้ลองเอาไปใส่ที่โรงเรียนแล้วนะคะ เป็นเวลา 2 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูปริงนี่เลยแล้วก็ใส่ตอนเรียนหนังสือใส่ตอนมองกระดานนะคะ ใส่ตอนเขียนหนังสือก็ช่วยเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติแว่นอันเก่าของเรานะคะ เราใส่ได้ไม่นานก็ต้องถอดนะ เหมือนแบบมองกระดานเสร็จปุ๊บถอด มองกระดานเสร็จปุ๊บถอดอย่างเงี้ย เพราะว่าใส่ไปนานๆมันรู้สึกว่าปวดตานะคะ มันแบบมันต้องเพ่งมันต้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันรู้สึกมึนหัวนะคะ แต่พอเราได้มาลองตัวเลนส์ Zeen ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าอาการเหล่านี้แบบไม่มีเลยนะคะ รู้สึกว่าใส่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ บางทีแบบเรียนเสร็จแล้วก็ยังใส่อยู่นะทุกคน เพราะว่ามองไกลก็ชัด มองใกล้ก็ชัด แล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องเพ่งสายตานะคะ แว่นตัวนี้นะคะ เราก็ได้เพิ่ม option กันแสงสีฟ้ามาด้วยนะคะ เวลาเราเล่นคอมอยู่หน้าจอคอมนานๆอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยถนอมสายตาด้วยนะคะ แล้วก็บวกกับเลนส์ Zeen นะคะที่เราสั่งทำไปเนาะ มันก็จะช่วยลดอาการเพ่งของกล้ามเนื้อรอบดวงตาด้วยนะคะ เป็นทั้งถนอมสายตาแล้วก็ลดอาการเพ่งของกล้ามเนื้อรอบดวงตาด้วย อันนี้ก็จะสะดวกมากๆ แล้วก็เข้ากับการใช้ชีวิตยุคดิจิตอลในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็เข้ากับเรามากๆเลยเนาะ แล้วกรอบแว่นที่เราเลือกมานะคะ รู้สึกชอบมากเลย ทุกคนว่ามันแบบเข้ากับหน้าไหม ใส่หรือไม่ใส่ดี ใส่ไม่ใส่ใส่ไม่ใส่ไหนเข้ากว่ากัน สรุปว่าเราได้ไปตัดแว่นตามาใหม่นะคะ ที่ร้านหอแว่นนะคะ ก็ทางร้านนะคะ บริการดีมากๆเลยนะคะ พี่เขาแนะนำแบบกรอบแว่นอะไรเงี้ยคือเราอยู่ที่ร้านประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะเลือกกรอบแว่นอีกนะคะ กว่าจะวัดค่าสายตากว่าจะแบบดูต้องตัดเลนส์ Zeen เป็นแบบเฉพาะอีกใช่ไหมแล้วก็อยู่นานมากๆเลยนะคะ แล้วพี่เขาก็ช่วยเลือกกรอบแว่นด้วยนะ คือบริการดีแบบประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากตัดแว่นเลนส์ Zeen แบบเรานะคะ สามารถไปตัดได้เลยนะคะ ที่ร้านหอแว่นใกล้บ้านเลยนะคะ มีสาขาเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้ description box ตรงนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ จบไปแล้วสำหรับการตัดแว่นใหม่นะคะ สรุปสายตาเราก็ไม่ได้สั้นมากขึ้นนะแอบดีใจนึกว่าแบบไปวัดอีกรอบหนึ่งจะสั้น 300อะไรอย่างนี้ <laughs> แต่ว่า 75 เท่าเดิมนะคะ ก็โชคดีไป เพื่อนๆสายตาสั้นเท่าไหร่กันก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าใครที่แบบสายตายังไม่สั้นอยู่สายตายังปกติอยู่ก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเลยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย